นี่พี่น้อง
เออดินแตกอยู่
โอ้ยว้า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 ย คนสิได้คนบ่อยากให้มันแตกอ้าพี่น้อง
อ๋อเป็นกลุ่มเลย อ๋อเป็นกลุ่มเลยเออมือควัดเอามือควัดปาด
อ้า
เอามือควัดเอามือควัดเออ
ป้าพี่น้อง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 
เหี่ยวจองควัด
สาวมุ้ยบ่ได้ขี้ตัวเด้อนี่จ้า
ปา ด ของแท้ครับของแท้
นี่
ของแท้
อ้า มาเร็ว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 
ปาด
เด้งเด้ง อะดึงดึง
อีหยังล่ะ
อะเด้งดึงเด้อ
ปา
เด้งดึงเด้อ
ด
อะเด้งดึงจ้าจ้าพี่น้องมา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 สาวมุ้ยพอแล้ว อู
ดอกแรก้แห้งหมัน
อู
เห็ดเพาะพี่น้อง
้ อันนี้ของแท้เด้อจ้า
อ่าสองดอกแรกแห้งหมัน
ไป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 
เอามัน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 
มัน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 
บรรยากาศตอนเช้าๆครับมาจอบเบิ่งเห็ดเพาะ
ป้า บ่คิดว่าบ่คิดว่าสิพ่อได้นี่นะพี่น้อง มันต้องได้มือนี้นะมันต้องมานเมื่อมือนี้
ฝนตกเมื่อคืนเนาะ
แมน
เอาเอามัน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 หากันไป
อันนี้ก็พ้นเชาะนี่ โอ้
สองดอกแรกแห้งหมัน
ขนหัวลุกเด้
สุดยอดอลังการงานสร้าง
ว้า
เอ้ย
ข่อยก็ว่าแต่เพิ่นเอิ้นข่อยเล่นพี่น้องข่อยด่าเพิ่นกลางป่าเมื่อกี้นี่
บ่แน่ ดึงออกดึงออกดิ
ป้า
ดึงออกดึงออก
อ้า ข่อยขี่ไฟไหม
นี่นี่นี่
อ่ะ ของเท่ของเท่ของเท่พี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 ่
นี่นี่ นี่เท่านั้นยังไม่พอได้ผู้ผู้ผู้ออกน้ำอยู่
น้องพี่น้อง ว้า โอ้ยมาเด้อคนเอ้ยปู่เอ้ย
เอา เอาก่อนเอาก่อน
มาเด้อปู่เอ้ย นี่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 
เดี๋ยวเพชรมันเปลี่ยนกันบู๊ยมือพี่น้อง มันไม่มันเรื่องเล่นเลยนี่
อ๋อพี่น้องพี่น้อง
โอ้
ว้ายค่อยๆเด้อเฮ็ดอ่อนเฮ็ดอ่อน
ไม่เลยนี่
ป้าขนลุกเด้
เต็มหมดเลยวะนี่เออ
ขนลุกเด้ปู่เอ้ย
ของแท้ยังวะ อ้า
ว้ายขี่ตะลุยไฟใหม่พร้อมนี่
เอ
นี่นี่จ้า
อสุดยอด
ว้ายข่อยก็นึกว่าเพิ่นเอิ้นข่อยเล่นพี่น้องข่อยก็ด่าเพิ่นซ้ำเมื่อกี้นี่
ของแท้
คำย่างอยู่คนละหม่องเด้สะ
พี่น้องของแท้มัน นี่ขวัดเลยนี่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 
ป้า
ขวัดน้ำขวัดน้ำเออ
นี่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 
เออขวัดน้ำยังมันอยู่ใต้อยู่
นี่นี่นี่อยู่ใต้ก็บ่อยากเอากระดอนแล้วมันยังน้อยอยู่นี่น่ะ
นี่นี่นี่ดอกนี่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 
อ๋อพี่น้อง
ดอกใหญ่ๆ
นี่จ้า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  โอ้ยมาด้วยควันเอ้ยข่อยก็นึกว่าเพิ่นเอ้ยข่อยเล่นข่อยให้เอาเพิ่นส
ขวัดเร็วนี่ขวัดขวัดขวัดเลาะเลยเออ
ิ
พี่น้องเอ้ยของแท้ยังวะขวัด
นี่ แหงขวัดแหงเห็นเด้อนี่
เออ
ป้าขีดตะลุนไฟใหม่คักใครวะ
ของแท้พี่น้องของแท้
ป้ามืออื่นมาอีกเฮาไหม
ขวัดเลยขวัดนี่ไงดอกนี่ แม่นบ่
โอ้เออแม่นแม่นแม่น
อืม
โอ้ยหอมดิน หอมเห็ดพี่น้อง
ขวัดเลยวันนี้
อืมดอกนี้เฮ้ยมันยังเป็นดอกน้อยๆอยู่เสียดายดิ
เออ เออ
นี่นี่
นี่นั่นเห็นบ่
นี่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 
เห็นบ่
โอ้ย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 
ขวัดอ้อมนี่เฮ้ยพี่พี่
ข่อยจะเป็นลมแล้ว
พี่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  พี่พี่อ้อมเลยนี่ นี่นี่นี่
ป้า
แม่นแล้ววะ
แม่นแม่น แม่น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 
นั่น
ป้าพี่น้อง โอ้ยข่อยคือเมาข้างเถอะข่อยก็สิเป็นลมเพราะข่อยแล้วนี่
พอได้เก่งแล้วพอดี
นี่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 
อู้ย จังเลย
นี่นี่นี่
จัง
เอ้ย
เฮ้ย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 
โอ้ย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 
โอ้มันจะซ่าน้อยมันน่ะ
เสียดายเด้
ควัดมาเรื่อยๆควัดมาเรื่อย อ้อมอ้อมบริเวณเนี่ยควัดเลย
อืมเอ้าฝนตกมาแห้งเฮ้ยจะเบิ่งในดินน่ะ
เออ
ยังเปียกบ่เบิด
ตกบุแห้งแม่ความพ่อใหญ่นะว่า
เอ อ โอ้คันตกแห้งๆน่ะคนมันสิสะอยู่เด้อนี่
อืม
คันตกคือเฮาตกเมื่อคืนนี่นะ
กำลังขึ้นกำลังขึ้นเราทางนี้ทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์อีกก่อน
อืม
หามันอยู่แถวนี้
นี่ข้างหลังเนี่ยควัดไปเรื่อยๆ โอ้
โอ้ยบางเนี่ยมีแต่ขี้นะมันเฮ้ยมันกำลังอันนั้นไหม
เอาตัวนั้นไป
ขี้ซาซามันน่ะ พอพอ
อีกหนึ่งกลุ่มอาญะสินนะ
ป้าบ่เบิ่งเขาสิคอยลื้อเขาสิคอยลื้อ
อืม นี่มันเฮ้ย
มึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ยพี่พี่น้องพี่
เออ
พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวคนยังมาเอาอยู่
อ๋อ
โยโยโย โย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 โอ้โอ้โอ้พี่น้องพี่น้อง
เอาวะดิ
ป้า สมกับข่อยอยากมาแต่เช้าอีหลี เมาสำได้ก็ได้ลูกได้มือนี่นะ ย้อนอยากมาเบิ่งเฮ็ดฝนตกแห้งได้ซะเนาะโอ้ยขูดแห้งบ่ได้เด้อจ้าเฮ็ดอ่อนคัก
อืม
อือหือ นี่
สะเบิ่งครับใบตอง
มันมีละ อือหือจะอ่อนเด้ ให้งามพี่น้องเอ้ยนี่ อือหือ
อ่ากำลังขึ้นเนาะ
แมน
เอาเอา
อ๋อ โอ้โห พี่น้อง เฮ็ดคักขนาดเลยว่ะ นี่นี่นี่ไข่สามทั้งหลุม
อืม
โอ้ยบ่เอาบ่เอานี่นี่นี่เอาตัวนี้เอาตัวนี้
โอ้ยอย่าไปพูดอย่าพูด เออ ตัวได้ดวงน้อยเอาไว้
โอ้ยมันขูดแห้งบ่ได้เลยว่ะ
มันกำลังขึ้นอยู่
อืม
มันยังโอ้ย
นั่น บ่ตัวนี้มันใหญ่ตัวนี้
โอ้
นี่
อืม
นี่
พอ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 
พี่น้อง
เอาเท่าเที่ยวได้นะ ปกไว้ก่อน โอ้
มือนี่พี่น้อง
ป้ากำมันไง ป้า
โอ้พี่น้อง
เออดินแตกอยู่
โอ้ยว้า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 ย คนสิได้คนบ่อยากให้มันแตกอ้า
อ๋อเป็นกลุ่มเลยอ่ะ
พี่น้อง
อ๋อเป็นกลุ่มเลยเออมือควัดเอามือควัดปาด
อ้า
เอามือควัดเอามือควัดเออ
ป้าพี่น้อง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 
เหี่ยวจองควัด
สองมือบริขีตัวเด้อนี่จ้า
ป้า ของแท้ครับของแท้
นี่
ของแท้
อ้า ป้าขี่สามันหลายๆไหมถมไว้ถมไว้
โอ้ทำไม จะควัดอีกควัดเลาะๆอีกเฮ้ยนั่นเห็นไหม
นี่นี่นี่ เอ้ ยมันกำลังสิขึ้น
โอ้ ป้ามันเป็นไอ้กูเลยควัดเอาควัดเอาเออ
เออมันกำลังสิขึ้นยังวะ อือ
อ่า มันลังขึ้นเลย มันยังบ่โผล่
นี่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  ว้ายว้ายว้าย
ฝนฝนโอ้โหฝน
ว้ายพี่น้องพี่น้อง
ฟ้าฝนฝนตกบ่แห้งเนาะ
พี่น้อง
ยังควัด
ว้าย
ดอกสิบดอกดูดิ
นี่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 
เออ
ป้าสามันเต็มอันหยะอยู่อือ
เฮ้ยเฮ้ย
อือหือ เสียงคนเมื่อกี้นี่ จะว่าบ่
เสียงงาไหมครับ
นี่
อืม ป้าไปแกงนึง <laughs> บุญปากเลยกู เศร้ากินละอึงนะ
โอ้คล้ายๆกับผลมันยังบ่นั่นมันเลยบ่โผล่ขึ้นมาเนาะ
คนโมแห้งคนโมแห้ง
มัน
เพราะมันมันกำลังดันขึ้น
มืออื่นนี่แล้วมันสิโผล่โผล่เห็นเลยนี่
เออ
มันถึงน้ำเลยดิมันอืดเต็มที่เลยมันขี่มันอยู่ในขีตะลึนไฟเลยนี่นะ
เออ เฮ็ดเพาะเดือนเมษาหกแปดแล้วนี่เบิ่งเอา
นี่มึงนี่พี่น้องดอกกำลังใหญ่
เออ
อือ อืออือ
โอ้ย ลุบๆเอาลุบๆเอาเอาเอามือมือมือเอามือดีกว่า
มึงมึงดอกนี่
เจ้าต้องอ้อมกองไฟให้ทั่วนะ
อืม
หาออกกองนี่ให้ทั่วเลย อันนี้เลยอันนี้โอ้กระยามันตะลึงมาก
บ่ขี้สามันอันนั้น
หากองไฟให้ทั่วเลย
น้อง
เอามือน่ะกูเลี้ยวนี่ว่ะ
มึงเนี่ย มันกำลังเกิดใหม่
มันกำลังขึ้น
โอ้เสียดายดิไข่ซา
โอ้ยดอกน้อยมันจะไปสร้างมันพอแล้วแล้ว
ไป ถุมไว้
เออ ผมบอกบอกควัดควัดควัดเอามือมานี่ ถ้าเห็นแล้วเอามือเลยมานี่
โอ้พี่น้องไข่ขี้เกียจของแท้เด้อนี่เด้อ
อ่า มันบอกใครขี้เกียจหรอพ่อใครขี้เกียจนะ ถ้าเห็นแล้วเอามือควัดเลยเพราะว่าจองควัดมัน
มันแตก
มันอ่อนมันเตะเสียดาย
เฮ็ดประเทศอ่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย เสียตั้งหลายดอกเลยก็แต่เขียนี่ นี่พี่น้อง นั่น ของแท้นี่ โอ้ยไข่สารเสียดายดิ แตกหลายดอกเลย นี่เลย
หอย แพ็คคู่ งามครับ
หอยพี่ช่าง
หอยเดือ
ว้าย จะบอกนะหอยเขาบอก เนาะ
มานเติบ
มันกำลังเกิดกันหลายๆแม่น
เออ ได้พอแกงเลย แกงหนึ่ง เอาได้เท่าไหร่เอาซ้อนแล้วมันออกใหม่เนาะ
แม่น
แซ่บคือเก่า ได้หน่อยผสมหน่อยนะ
โอ้ จ้าจ้าเลย ป้าอยู่ในหญ้าอยู่ในหญ้าอยู่ในหญ้า
โอ้
พุ่ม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 นี่
อ่า เต็มเลยผม
โอ้พี่น้อง
สี่ดอกห้าดอก
เห็ดเพาะออกค่ะขนาดเลยว่ะ อดใจรออีกสองวันจะได้เยอะกว่านี้
มีหน่อยกินตามหน่อยพี่น้องได้ซ้ำใดเอาซ้ำนั้นเนาะ
จ้าเห็ดออกใหม่
กลับมานี่เฮ็ดออกใหม่พอดีแกงแหละ
ถือว่าฟุกได้มาหมดเลย
เออ พอดีแกงซ้ำนี้แหละเนาะ
จ้า
กลับบ้านไปแกงกินแซ่บๆกันพี่น้องเลย <laughs> ออกใหม่อีกสองมื้อเจอกันนี่เต็มหมดเลยเนาะ
แม่น
เพราะฝนเพิ่งตกเมื่อคืนนี้ก็เลยมาเลาะเบิ่งได้อีหลีได้แกงย้อน เอากลับบ้านครับผม
จ้า